เมื่อคุณขับรถมาบนถนนศรีนครินทร์นะครับช่วงเลยมาจากซีคอนสแควร์เล็กน้อยเนี่ยทางด้านซ้ายมือจะมีอย่างหนึ่งที่เตะตาคุณแน่นอน
ฟอเรนครับผม
ธัญญาปาร์ค
นี่ธัญญาปาร์คเลยมาหน่อยนึงยังฟอเรนนี่คือที่ตั้งของร้านนี้กิวคัตสึเพิ่มพลัง
กิวคัตสึกิวแปลว่า
เนื้อ
คัตสึ
ของทอด
นี่คือร้านเนื้อทอดที่มีต้นตำรับมาจากญี่ปุ่นนัตตี้เล่านิดนึง
ครับผม มันเป็นเนื้อทอดครับที่ข้างนอกเนี่ยจะทอดมาจนกรอบแต่ข้างในเนี่ยคุณสามารถเลือกระดับความสุกได้ด้วยตัวเอง
อ๋อ
กิวคัตสึผมเคยกินที่ญี่ปุ่นอร่อยมากประทับใจคนต่อคิวยาวเลยเขาคงได้รับแรงบันดาลใจมาเปิดร้านนี้เนาะ
แต่ต้องบอกว่าของที่นี่นะคือต่อคิวยาวเข้าไปถึงธัญญาปาร์คนะ
คนต่อคิวมากินเหรอครับ
ไม่ฮะรอทำพาสปอร์ต
อยากจะบอกว่าชาวศรีนครินทร์เนี่ยขับรถเร็วกันมากเลยนะนี่ขับรถหัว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 
จริง
เขาก็รีบขับเร็วมากแต่ละคนขับรถขับฟอเรนต์หมดเลย ไปข้างในดีกว่า
ไปข้างในดีกว่า
อยากกินอยากกินอยากกินแล้ว
พูดถึงที่นี่ก่อนพวกเรา4คนยังไม่เคยมีใครมาครับเขาจะมีบอกเลยวิธีของการทานกิวคัตสึนะครับก็คือคุณเลือกส่วนเนื้อก่อนหลังจากนั้นเขาจะเอามาให้แบบดิบแล้วก็เอาด้านลายที่เป็นหินอ่อนเนี่ยย่างต่อเป็นความสุขตามชอบเลย มีทั้งเกลือมีทั้งโชยุมีทั้งวาซาบิให้ทานด้วยมีข้าวแล้วก็มีไข่ดาวด้วยเนื้อที่แนะนำเนี่ยนะครับก็จะมีหลายอย่างมากเลยตอนนี้อยู่ในมือพี่โค้ชแล้ว
ตอนแรกผมจะพูดแต่ว่าช่วงที่ผมโดน inbox มาทางอีเมลพี่โค้ชต้องชงให้พี่แนทผมวันนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นตัวชงตัวเซ็ต
คุณผมอ่านทุกคอมเมนต์มีหนึ่งคอมเมนต์บอกเลยตัวอเล็กอ่ะเขาบอกว่าคลิปนี้ญาติพี่แนทพูดเยอะกว่าพี่แนทพูดทั้งปีอีกครับ <laughs> ผมนี่เข้าไปกดไลค์เลยนี่แน่
คือต้องบอกก่อนนิดนึงว่าแนทเนี่ยมันเป็นคนพูดน้อยจริงๆมันไม่ได้ไม่มีความสุขอะไรนะคือมันอยู่แล้วก็แบบคนชอบฟังอ่ะเขา happy นะกับการพูดน้อยของเขา
อ่ะแต่คุณพูดหน่อย
เมื่อไฟฉายแสงลงมาแปลว่าคุณเป็นมะเร็ง นะฮะ
รู้หรือยังว่าทำไมมันถึงพูดน้อยบางทีมันมุกบางอันมันก็ต้องตัด
คือที่มันพูดน้อยเพราะอย่างเงี้ยนึกออกไหมเวลาไปอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่อะเฮียชัยเพิ่งเสีย แล้วแกไม่มีอะไรเลย อย่างเงี้ย
ขั้นแรกเลือกเนื้อก่อนเนื้อตัวที่เขาแนะนำเนี่ยเขาจะชื่อว่าออสกิวคัตสึเซ็ตนะก็คือเป็นเนื้อของออสเตรเลียนั่นเองอีกอันหนึงก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อไทย
ตกใจกับอันนี้บูตะคัตสึเหรอ
บูตะคัตสึเซ็ตก็แปลว่ามีหมูแต่ว่าเขาหมายเหตุไว้นะครับว่าหมูจะทอดมาให้สุกพร้อมทานเลย
อ๋อ
เพราะว่าการทานหมูดิบเป็นสิ่งที่ไม่ควรแล้วที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีเมนูอยู่แค่นี้มีก็เลือกว่า
เฮ้ย
ลุงพง
ลุงพงก่อนลุงพงกลับมาก่อนลุงพง
ที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีเมนูให้เลือกแค่แบบเอาเนื้อ100 กรัมเนื้อ200 กรัมแค่นั้นเองแต่ที่นี่ครับมีตัวเลือกให้มากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อส่วนนอกเนื้อน่องลายลิปอายลิ้นวัวเสือร้องไห้เซอร์ลอยลายหินอ่อนและซุปเปอร์ใบพาย
เอาพูดง่ายๆเถอะสุดท้ายคนไทยอย่างเราอ่ะหัวมันก็ไปทางเดียวคือหมูกระทะ
ย่างเนย
มันต้องย่างเนยอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเอามาลองหมดเลยแล้วกันอ้าวสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อมินนะคะ
คุณมิ้นเราก็สั่งอะไรดี
ตัว signature ของทางร้านเนี่ยจะเป็นออสเตรเลียกิวคัตสึค่ะเนื้อข้างในมันก็จะเป็นลายหินอ่อนจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุด
งั้นเอาอันนี้เลยครับ
ส่วนเนื้อไทยเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบทานนุ่มมากแต่ก็ได้ texture ความเข้มของเนื้อ
เอามาลองผมอยากได้เนื้อตัวนี้ครับพวกเสือร้องไห้เสือลอยอะไรอ่อนหมดเลยเอามาหมดเลย
เอามาหมดเลย
แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งค่ะ
งั้นเอามา
อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นผมขอเพิ่มครับคือเฟรนช์ฟราย sour cream ครับโอเคครับผม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาคุณมาที่นี่เนี่ยคุณจะนั่ง outdoor แบบเราก็ได้พอดีเราเห็นว่ามันย่างอะเนาะแล้วเขามีห้องแอร์ด้วยนะถ้าเกิดคุณนั่งห้องแอร์ก็จะมีแอร์เย็นๆแต่ว่าแน่นอนล่ะกลิ่นมันก็ตลบอบอวนนิดนึง
เกี๊ยวกุ้งทอด
ดูเผินๆจะเหมือนกับปอเปี๊ยะถ้าเห็นแล้วเนี่ยก็จะมีกุ้งเป็นตัวๆอยู่เลยนะซึ่งเขาไม่ได้สับแล้วก็เหมือนจะเป็นหมู น้ำจิ้มเหมือนจะเป็นบ๊วยเจียผสมกับน้ำจิ้มไก่นิดๆ
อร่อยนะที่ผมว่าสูตรน่าจะเป็นสูตรของบ้านเขาอะก็จะมีความ homemade style นิดนึง
อันนี้เวลาทานแล้วให้ความรู้สึกเหมือนภัตตาคารจีนมากกว่าอันนี้ผมจะบอกว่าไม่ได้แบบญี่ปุ่นมากขนาดนั้น
อันนี้เขาน้ำสลัดให้2ตัวก็คือเป็นสลัดใสสลัดงาอีกอันหนึ่งก็คือมีน้ำจิ้มแจ่วสำหรับการกินของทอดด้วยเวลาสั่งเซตที่นี่นะฮะคุณจะได้เนื้อสัตว์มาแล้วคุณได้กะหล่ำปีถูกไหมแล้วจะมีกิมจิไข่ออนเซ็นแล้วก็ข้าวธัญพืชก็บอกว่าเป็นข้าวที่มีธัญพืชอยู่ข้างบน
อาจจะนึกว่าไข่มดแดงนะฮะดูดีๆจริงๆเป็นลูกเดือย
ผมอยากรู้ว่าหมูเขาสุกหรือเปล่า
เขาบอกสุกพร้อมทานนี่
แต่ว่าเมื่อกี้ทางคุณมินก็บอกว่าจีสักหน่อยก็ยังดี
อีกหน่อยคือทางเห็นว่ายังข้างในยังชมพูนิด
เนื้อหมูเนี้ยน่าจะเป็นส่วนคอซึ่งเหมือนเวลาเรากินร้านอีสานอะ
คอหมูย่างนะ
เข้าใจแล้วทำไมเขาให้น้ำจิ้มแจ่วมา
อร่อยแต่นี่ยังไม่ใช่รสชาติที่ผมตามหาวันนี้มากินเพื่อระลึกถึงญี่ปุ่นมันอร่อยแหละ
รสไม่ได้จัดมากผมว่าเหมาะกับทานกับน้ำจิ้มทานกับเกลือทานกับอะไรเงี้ยจะกำลังดี
เบคอนหน้าตาดีมาก
มันดูมันไม่เยอะเกินไปนะ
เนี่ยผมชอบเบคอนหน้าตาแบบนี้ เบคอนอร่อย
คุณผู้ดูถ้าตามประมาณนะครับปัญหาหนึ่งที่ท่านน่าจะเจอก็คือเนื่องจากว่าเตาเขาเล็กและไม่ได้ต่อท่อแก๊สหรือไม่ใช่เตาไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเราต้องเติมไฟกันบ่อย
ถ้าปัญหาตรงนี้คุณมีแนะนำว่าให้เอาเซียนพันษาที่บ้านมาใช้
มาดูหน้าเนื้อไทยหน่อยก็จะเห็นว่าไม่ได้มีมันลายอะไรเยอะแยะ
อันนี้คือที่ผมชอบจีบแป๊บเดียวประมาณสัก10 วินาทีไม่เกินจิ้มกับเกลือก่อนนะครับจะได้รู้รสชาติ อันนี้ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
เดี๋ยวต้องถามว่าเป็นเนื้อจากที่ไหนเนื้อไทยมาจากไหนครับ
เป็นโคขุนค่ะ เป็นเนื้อส่วนสันในค่ะ แนะนำให้ย่างด้านเดียวนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมลองกินแบบญี่ปุ่นบ้างเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้วาซาบิมา อย่าใส่เยอะขึ้นอยู่
อ่ะท่านผู้ชม imagine กันไปแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
เอาเฮ้ยต่อไปนี่คือกุ้งขาวนะครับ
แนท
หลายคนสงสัยนะครับว่าเป็นที่ผมหรือเปล่าเป็นออร่าหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะ
กุ้งเด้ง
frozen มาอย่างดี
ขอบอกก่อนสำหรับผมที่ชอบกินกิมจิเนี่ยร้านนี้ใช้ได้เลย คือกิมจิที่ผมชอบอ่ะจะต้องไม่เปรี้ยวจนเกินไปเหมือนผักสลัดใหม่ๆหน่อยแล้วก็ยังมีความกรอบของผักอยู่อันนี้อร่อย
ผมสงสัยเลยอ่ะแบบข้าวเติมได้ไหมกิมจิเติมได้ไหมผักกะเติมได้ไหม
ตอนนี้มีอยู่หนึ่งปัญหาละ
อะไรเหรอ
คือสี่คนนี้กินกันจริงจังหมด
กินหิวอ่ะ
อร่อยอ่ะ
sour cream นะครับเป็นไฟ อันดับแรกเฟรนช์ฟรายที่ดีนะครับถ้าคุณใส่ผงชูรสไม่ถึงอย่าเปิดร้านเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยว คุณไม่พูดถึงการทอดไม่พูดถึงตัวมันเลยเหรอ
การทอดดีอยู่แล้วแต่ผงชูรสคุณต้องถึง
เนื้อเป็นของออสมาแล้วนะเราเห็นชัดเจนเลยว่าความลายมันลายจริงๆนะ
มันมีความลายเยอะกว่าจริงๆแฮะน่าจะมันกว่าแล้วก็น่าจะนุ่มกว่าถ้าพูดถึงกิวคัตสึโมโตมุระที่พี่นัทเคยไปกินมาตอนนั้นเขาใช้เนื้ออะไรครับ
ครับผม เนื้อญี่ปุ่นแน่นอนครับอันนั้นก็จะเป็นความแตกต่างเพราะว่าที่นี่จะเป็นเนื้อออสเนื้อไทยแต่ที่นู่นจะเป็นเนื้อญี่ปุ่น
ผมจำได้ว่ากิวคัตสึโมโตมุระเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 4,000 เยนอะไรประมาณนี้ไหม
ประมาณ 1,700 ถึง 2,500 แล้วแต่ขนาดของเนื้อ
แสดงว่าตกอยู่เป็นเงินไทยก็จะประมาณสัก 700-800 บาท
นุ่มกว่าไม่ได้ขนาดนุ่มละลายก็นุ่มแบบเวอร์วัวออสเตรเลียกำลังเคี้ยวอร่อย
ถ้าอันนี้คือกินแล้วบอกเลยว่านุ่มมากกินแล้วกัดขาดหมดเลยถ้ามาร้านนี้แล้วคุณชอบเนื้อจริงๆอ่ะ
อันนี้ไปเลย
อันนี้แหละถ้าเป็นเนื้อญี่ปุ่นน่ะมันจะมีความมันเยอะกว่านี้อาจจะนุ่มกว่านี้แต่ว่าอันนี้คนที่ไม่ทานมันทานได้คือมันไม่ได้มันขนาดนั้นแต่มันนุ่ม ตอนนี้เนื้อหลายๆอย่างเข้ามานะครับเนื้อเซอร์ลอยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว recommend ของร้านด้วย5ชิ้น89 บาท
พอรู้ราคาแล้วเลยตอบเลยว่ากำลังดี
เอ๊ะเนื้อที่นี่เขาไม่ได้หมักอะไรใช่ไหมมันเลยมีความแบบได้รับรสเนื้อเต็มๆทีนี้เราสามารถแบบใส่เกลือได้เต็มที่เลยเพราะว่าถ้าบางคนก็แบบหมักซอสมาหมักเกลือมาอาจจะเค็มแล้ว
แล้วแต่คนชอบ
อันนี้แล้วแต่คุณเลย
เสือร้องไห้นะครับ89 บาทเหมือนกันตัวนี้ควรจะกินกับแจ่วจริงๆเห็นไหม
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งเลยคิดถึงคนแจว
นี่
อร่อยตรงมันเสือร้องไห้เนี่ยส่วนที่เป็นมันมันอร่อยเพราะมันนุ่มและมีกลิ่นเฉพาะตัวแต่ยังชอบเซอร์ลอยที่สุดอยู่นี่คือเนื้อลายหินอ่อนครับ6ชิ้น89 บาท ผมชอบเซอร์ลอยมากกว่า
ใช่ไหมอันนี้มันเหมือนเนื้อมันจะหนากว่าเนาะ
อันนี้ได้เคี้ยวหน่อยแล้วก็ตัวนี้ฮะซุปเปอร์ใบพาย ชนะทุกอย่างชนะเซอร์ลอยแล้วอันนี้
ใบพายดีต้องบอกว่าดีสมราคานะตอนนี้4 ชิ้น100 กว่าบาท
อีวาเตะวากิว A4 เนื้อล่องซี่โครงครับ อันนี้ผมให้10 เต็ม 10แต่เนื้อนี้จะอร่อยมากคุณกินได้ประมาณสัก 3-4 ชิ้นคนหนึ่งไม่น่าจะเกิน
จะเริ่มเลี่ยน
แนะนำให้ทานกับข้าวทานกับผักอะไรเงี้ยผมว่าจะกินเพลินๆ
แนะนำให้มาหลายๆคนนะแล้วคุณสั่งอีวาเตะวากิวมากินกันสักคนละ2 แผ่นแล้วคุณเปลี่ยนไปกินซูเปอร์ใบพายสัก2แล้วคุณกินตัวกิวคัตสึอีกสัก
คนละ 2
หลากหลายหน่อย
2ลงตัวเลย
แต่ระหว่างนี้เรามีสมาชิกใหม่มาครับนั่นคือเนื้อหนอกครับ
อันนี้คือหนอกจอกเหรอฮะหรือว่าหนอกแขม
นอกจากเธอจะไม่รักใครอีก
เฮ้ยอูฐเนี่ยนะครับเขามีหนอกเอาไว้เพื่อเก็บน้ำสำหรับการเดินทางในทะเลทรายแต่พวกคุณรู้ไหมครับว่าวัวเนี่ยเขามีหนอกไว้ทำไม
ไม่รู้ครับยอมแพ้ครับ
ใครรู้เม้นเข้ามาด้วยนะครับ
โถ่
เนื้อหนอกโอเค
แต่เนื้อหน่องเนี่ยผมต้องบอกคุ้มค่าเพราะว่า6ชิ้นที่สไลด์มาเนี่ย55 บาทเท่านั้น
หา
ฮะเอ้าไม่เหนียวเกินไปนะและนี่เนื้อน่องลายครับ เนื้อน่องลายสูสีกับเนื้อหนอกและสูสีกับเนื้อหินอ่อนไม่หนีกันเท่าไหร่
สรุปมาที่เนี่ยเซอร์ลอยเนื้อหนอกถ้าคุณรู้สึกงบเยอะชอบกินเนื้อจริงคุณไปนู่นเลยซูเปอร์ไปพายคุณมาเลยวากิว A4 แบ่งกับเพื่อนกัน
แต่อย่าลืมเป้าหมายหลักเนื้อออสกิวคัตสึ
อันนั้นอร่อย
คือตอนนี้ถ้าจะสรุปร้านนี้อารมณ์เหมือนคุณกำลัง two in one อยู่นะเหมือนนั่งอยู่ food court หรูๆที่ขายเนื้อทอด
กิวคัตสึ
กับคุณกำลังกินร้านโคขุนดีๆร้านนึงอยู่ในร้านเดียวกันอันนี้ตอบโจทย์ทุกคนเลย
แล้วก็ถือว่าใจดีมีทางออกเพราะว่าเวลาไปญี่ปุ่นน่ะร้านกิวคัตสึเขาจะมีแค่เนื้ออย่างเดียวแต่ที่ไทยเนี่ยยอมมีหมูเข้าไปเนี่ยถือว่าสุดๆแล้วนะ
ถ้ามีคนดูตามเราอะจะมากินสั่งอะไรบ้าง
เนื้อออสกิวคัตสึอันนี้ต้องมา
ส่วนนี้ก็
มันเป็น add-on นะถ้าคุณไม่อิ่มคุณมาทีละถาดทีละถาดมันจะพอดีผักผมให้ผ่านอร่อยซอยเล็กเย็นกิมจิผ่านคือร้านนี้เป็นร้านที่เวลาเข้ามาแล้วผมว่ามันกินได้เรื่อยๆถ้าคุณชอบเนื้อแล้วคุณจะแบบได้เรื่อยๆอ่ะ
ล้มใจเล่น10 ล้อไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
อยากรู้จังเลยเพราะว่ากิมจิอร่อยขนาดนี้กะหล่ำอร่อยขนาดนี้ขอเพิ่มได้ไหม
ที่เนี่ยครับถ้าเกิดเราชอบกิมจิอย่างเงี้ยขอเพิ่มได้ไหม
สั่งเพิ่มได้ค่ะจะเป็นถ้วยมาให้อยู่ที่45 บาท
45 บาทเพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่ควรสั่งเป็นเซ็ตเพราะว่าคุ้มมากมีทั้งกิมจิมีข้าวมีซุปมีนู่นมีนี่เนาะ
เรามาดูจำนวนราคาหน่อยดีกว่าตัวออสคัตสึครับตัวนั้นกี่บาท
เซตหนึ่งจะอยู่ที่529 บาท
ที่เนื้อออสเตรเลียเนี่ยใช้ส่วนไหนครับ
เป็นส่วนสันนอกค่ะคือปกติแล้วเนี่ยสันนอกเนี่ยมันจะมีมันอยู่ด้านข้างมันจะมีเหมือนคล้ายๆเอ็นเราก็ทำการตัดแต่งส่วนที่เป็นมันออกแล้วก็นำมาทำให้กับลูกค้าได้ทาน
ถามอีกอย่างหนึ่งข้องใจเหมือนกันชื่อกิวคัตสึแต่มีคำว่า
เพิ่มพลัง
ทำไมต้องมีคำว่าเพิ่มพลังอ่ะ
คือกิวคัตสึเนี่ยกิวภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเนื้อวัวคัตสึแปลว่าทอดรวมกันเป็นเนื้อทอดแล้วก็ค่อยตามด้วยชื่อร้านแต่ร้านนี้เราทำเองแล้วก็คุณแม่ชอบคำว่าเพิ่มพลังมันรวมเป็นเลขศาสตร์แปลว่าเฮง
ตามหลักเลขศาสตร์
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องมูมูนิดนึงก็สายมูฟังไว้น่าชอบเพราะอย่างพี่เอสนี่เขาจะไม่ค่อยเชื่อเขาเชื่อวิทยาศาสตร์เปลี่ยนนามสกุลมากก็ดีนับถือเฮงเจียมากก็ดี
talk shit กับเจ้าพ่อเฮงเจียผมเหรอเดี๋ยวคืน
แปลงแปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน
ลงมาก่อนครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะออกก่อน
เพราะว่าไปกินกิวคัตสึที่ญี่ปุ่นเปล่าเลยชอบ
ใช่ค่ะเคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นแล้วคือชอบแล้วพอกลับมาเนี่ยมันหาทานที่ไหนไม่ได้เราก็เลยลองทำดูแต่ทำตอนแรกๆเนี่ยมันไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่ได้สักทีก็เลยมีรู้จักกับเชฟญี่ปุ่นที่เขาอยู่เมืองไทยก็เลยไปขอคำแนะนำเขาก็เลยเอาคำแนะนำของเขาเนี่ยกับสูตรที่เราฝึกทำมาเรื่อยๆมารวมกัน
ก็ยังทำไม่ได้อยู่
ได้แล้วครับตรงนี้ต้องได้แล้วครับ
ก็ได้แล้วค่ะ
สรุปก็เลย
เป็นกิวคัตสึเพิ่มพลัง
งั้นถามหน่อยถ้าจะมาพิกัดยังไงฮะ
จะอยู่หน้าห้างธัญญาปาร์คนะคะก็ search ชื่อร้านได้เลยว่ากิวคัตสึเพิ่มพลังเป็นภาษาไทย
ติดกับธัญญาปาร์คเลยนะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เยื้องฟลอเรนซ์นะฮะง่ายๆน่าจะเข้าใจ
เยื้องฟลอเรนซ์เลยพ่อ
อันนี้บอกใคร
พ่อผม หาพ่อผมไม่เจอเขามาเนี่ยฟลอเรนซ์เต้นอยู่บนเวทีอ่ะ
เอ้าเปิดปิดหน่อย
วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ 11:30 นถึงบ่าย 2ในรอบเช้าแล้วก็ 4:30 นถึง 3 ทุ่มในรอบเย็นถ้าวันจันทร์ไหนตรงกับ วันนักขัตฤกษ์เราเปิดค่ะแต่ถ้าเกิดไม่ตรงเราก็ปิด
รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปตามที่อ้าวอันนี้ขึ้นไว้ให้แล้วกันขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยครับ
ทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่นได้ประมาณสักนิดนึงนะ
เต็ม10ช่วยได้ประมาณ3
วันนี้น่าจะต้องรีบไปแล้วเพราะว่าหลังกล้องเนี่ย10ชีวิตมองตาขวางแล้วไปแล้วครับเจอแล้วครับ
บ๊ายบายจ้า